ผิดที่ใคร ยูทูบเบอร์หรือระบบหลังบ้าน เป็นข้อสงสัยที่เกิดขึ้นหลังแฮชแท็กช่วยพี่เอก ติดอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นวาระแห่งชาติเมื่อกว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อบัญชี Google AdSense ของเอก Hard Rocker นักสตรีมมิ่งยุคบุกเบิกชื่อดังผู้ติดตามมากกว่า 7 ล้านคน ถูกระงับการสร้างรายได้บน YouTube ด้วยสาเหตุว่าใช้บอทสแปมดูโฆษณาของตัวเอง ทั้งที่เจ้าตัวมีหลักฐานการใช้งาน YouTube Premium ดูคลิปเพลินไร้โฆษณาคั่น แม้กู้คืนบัญชีกลับมาได้ หากหนทางขรุขระไม่น้อย บทเรียนสำคัญที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน คือปัญหาด้านเทคนิค ระบบการช่วยเหลือครีเอเตอร์จากเจ้าของแพลตฟอร์มยังไม่ครอบคลุม การติดต่อส่วนกลางค่อนข้างทำได้ยากเมื่อเป็นระบบ AI เกือบทั้งหมด รวมถึงประเทศไทยยังไม่มีทีมช่วยเหลือสำหรับ AdSense โดยเฉพาะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการส่งอีเมลเข้าไปสอบถาม ซึ่งมันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเนี่ยกว่าที่เขาจะตอบกลับมา แล้วเขาก็จะมีข้อกำหนดนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องมีคนติดตามกี่คน มันถึงจะสามารถที่จะแชทสดผ่านเจ้าหน้าที่ของ Google หรือ YouTube ได้ครีเอเตอร์หลาย ๆ ท่านนะครับ ถ้าเคยแชทสดแล้วเนี่ยก็น่าจะเคยเจอแบบผมนะว่า ผมถามเรื่องนี้ไปเขาก็จะไป Copy Link เป็น FAQ ของทาง YouTube หรือ Google นั่นแหละส่งมาให้เราดู ซึ่งมันเป็นคำตอบที่มันกว้างเป็นทะเลเลยครับผมมันไม่ได้เป็นคำตอบแบบเฉพาะเจาะจง
ปีใหม่ไปไหนมา อ๋อเออไม่หิวไปกินกันเลย บางครั้งการพิมพ์คุยกับแชทบอทก็คล้ายๆกับการคุยข้ามกำแพงหนาๆนะคะ ถามไปอย่างหนึ่งตอบกลับมาอีกอย่างหนึ่งสื่อสารกันไม่รู้เรื่องค่ะ ด้านหนึ่งเราเข้าใจบริษัทใหญ่ๆ คนใช้งานเยอะเลยต้องพึ่งแชทบอทประหยัดเวลา แต่ว่าข้อเสียคือบริษัทจะไม่ทราบถึงปัญหาที่แท้จริงว่าผู้ใช้งานเจอกับอะไร ข้อความที่ระบบแนะนำเบื้องต้นก็ไม่ตอบโจทย์ เจอแบบนี้ปวดหัวค่ะ
ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ปัญหานี้ครีเอเตอร์พบเจอมานาน แม้มีผู้ใช้ล็อกอินเข้าระบบ YouTube มากถึง 1,500 ล้านต่อเดือน จำนวนช่องที่ทำรายได้ 6 หลักต่อปีบน YouTube เพิ่มขึ้นมากกว่า40%จำนวนช่องที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคนเพิ่มขึ้นมากกว่า75%แต่ผู้พัฒนาระบบยังไม่สามารถแก้ไขความขัดข้องนี้ได้ นับเป็นหนึ่งปัจจัยที่อาจทำให้ครีเอเตอร์หันไปซบอกแพลตฟอร์มอื่น
ระบบของทาง YouTube หลังๆมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งก็ส่งผลให้ยูทูบเบอร์เนี่ยมีข้อจำกัดต่างๆ นานาเยอะมาก เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะเขาก็มีกฎใหม่ถึงแม้ว่าช่องของคุณนะครับจะยังไม่ผ่านกฎการสร้างรายได้ แต่ว่าคลิปของคุณจะมีโฆษณาขึ้นแล้ว หลายๆคนดีใจว่าเอ้ยมีโฆษณาขึ้นแล้วทั้งๆที่ยังไม่เปิดสร้างรายได้ไม่ผ่าน แต่เขาไม่รู้หรอกครับว่าเขาไม่ได้เงินนะส่งผลให้โอกาสที่จะผ่านกฎมันก็จะยากมากยิ่งขึ้น เพราะว่า เมื่อมีโฆษณาขึ้นแล้วเนี่ยโอกาสที่คนดูคลิปยาวๆหรือดูคลิปจนจบเนี่ยมันก็จะยากโฆษณาขึ้นคนดูก็รำคาญเขาก็ปิดคลิปทิ้งไปเพราะฉะนั้นพยายามที่จะศึกษาหาข้อมูลอัปเดตกฎเกณฑ์ต่างๆที่เขามีมันเป็นอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
กฎใหม่สำหรับยูทูบเบอร์ในปี 2022 คือเจ้าของช่อง YouTube ทุกคน ต้องทำการยืนยันบัญชี 2 ขั้นตอนภายในวันที่ 5 มกราคม 2565 เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของบัญชี ป้องกันการถูกแฮ็ก หากไม่ยืนยันจะไม่สามารถเข้าระบบหลังบ้าน YouTube Studio ปรับแต่งช่องและดูสถิติได้ ซึ่งการเดินเรื่องติดต่อขอกลับเข้าระบบก็อาจเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเช่นเคย ชุดา ลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน